สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเรื่องผึ้งครับ ครับเมื่อนี้สิพาพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องมาจับผึ้งครับ ผึ้งที่ แยกหางออกมาครับมันมาจับอยู่ แล้วก็ที่ไปจับใส่ จับ เนี่ยครับจับใส่หลอดนางพญานะครับจับจับเอาเบิดแม่มันละ จับมาใส่กอง ครับ ไปเบิ่งน้องกันครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง คันถ้าเขาเห็นผึ้ง ครับผึ้งอพยพมาเนี่ย มาจับอยู่สูงกระตั้งต่ำกระตั้ง ครับ ครับ จับอยู่ต่ำๆแบบนี้พี่น้อง เขาก็ต้อง จับครับ จับ จับผึ้ง เอาไปเข้าในมุ้ง ครับเพราะว่าแยก หานางพญามัน ครับหานางพญาคันถ้าเห็นแล้วเขาก็จับนางพญาใส่หลอด ครับคือใส่หลอดอันนี้นี่ ครับค่อยเบิ่งกันพี่น้องว่าเขาเอิ้นว่า แบบ แบบ แบบกักนางพญา ครับ ผมก็จะกวดใส่ ครับกวดใส่นี่ ครับ ได้แล้วพี่น้องก็ที่ไปเทใส่มุ้ง เทใส่มุ้งที่เตรียมไว้ ครับให้ให้นางพญาเขาออกมาให้เขาหาง่ายๆ ให้เขาหานางพญาง่ายๆครับ โอ้มไปบนน้องแม่นางพญาเนี่ยคือยังไหลอยู่วะเสีย ครับเห็นแล้วพี่น้องบัดนี้ เจอเบิ่งยากยาก มันตัวที่สียาวๆก็มูดอก ไปจับคอหลอดไว้แล้ว ครับ ก็ที่คอยกอบกอบผึ่งงานเขามาใส่ ให้เขาได้กิน กินนางพญาเขาเราก็ที่บินเขามา หากันอยู่ในพี่นางพญาก็ที่ส่ง ฟีโรโมนให้ลูกน้องได้ได้กิน ถ้าเขาได้กินเขาก็ที่ตามเขามา